วันนี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเล่นโตก้าโบก้านะคะ
แล้วก็เบอร์อะไร
<laughs> ชอบเรียกว่าตชอบเรียกรู้ไหมทุกคนเราชอบเรียกโตก้าโบก้าว่า
ก็เบอร์
โตก้าเวิลด์ เน็ต เน็ตไม่ได้กากนะแต่ว่าแบบ นี่กุญแจบ้านฉันอยู่ข้างล่าง
แต่ชื่อจริงมันคือทูก้าโบก้าเวิลด์นะคะ
โตก้าโบก้าโต
ใช่
เสียงก็เพี้ยนอย่างนั้นแหละโบ นี่ทุกคนยังไม่กันเลยเรารดน้ำต้นไม้อะอยากให้ไปดูตัวเราชั้นสอง มันคือตุ๊กตาเยอะมาก
ขอดู ขอดูพระอาทิตย์หน่อยได้ปะ
พาที่อยากให้ดูในห้องน้ำ <laughs> พี่เห็นไหมเพื่อนห้องอื่นก็มีให้ดูไม่ดูมีให้ดูในห้องน้ำมาดูกันว่าจะเจอว่าจีหรือเปล่านี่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 
พระอาทิตย์ เออพี่คิดมันนะ
มันก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนได้
อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ค่ะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนใช่ไหม
แล้วเปลี่ยน
ก่อนที่มันจะเป็นตอนแรกๆใช่ไหม
พลอยขอลองเปลี่ยนหน่อยได้ไหม
ตอนตอนแรกๆใช่ไหมจะต้องกดคลิกอย่างเดียวแต่ตอนนี้มันให้กดแบบนี้ค่ะดีมาก
เอ้ยมีหิมะตกด้วย
ไม่เอา
พลอยมีหิมะตกด้วย
เอาแบบต้องแบบนี้สิถึงมันจะเหมาะ เพราะว่าเรา เราต้องจากอันนี้คือสิไปกันเลยถ้าเอาไว้ใหญ่ดีของจะไม่มีที่วางแล้ว แป๊บนึงย้ายของก่อนค่ะ ย้ายของก่อนของเยอะเกิน พี่เพชรก็บอกพี่เพชรจะบอกว่าอะไร ของพอเยอะมากจริง นี่จะต้องฝาก นี่เสื้อผ้าเอาวางไว้ตรง ต่ำๆด้วย แค่ของส่วนมากจะเป็นกระโปรง จึ๊บเอาของชิ้นเล็กกว่าไว้ตรง จึ๊บ
ใช่เดี๋ยวพลอยก็มาเปลี่ยนอันยาว
อืมใช่ อ่ะเราต้องวางทั้งกล่องลงไปจึ๊บจบ ตุ๊กตาคืออ๋อ หาหาที่อัดไม่เจอค่ะ ก็เลยมองก่อน ตุ๊กตาคือเยอะมากค่ะดู นี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด จะใส่ชุดไปไหน อันนี้ชุดนอนกูนะคะ อันนี้ก็ชุดนอน ไม่ใช่เวลามาใส่ชุด
เห็นมันน่ารักดี
อืมเนี่ยจะมาจากตรงไหน อันนี้ก็ชุดนอน นี่นะเดี๋ยวต้องไปขอ เลือกชุดนอนก่อนอืม ชุดไหนดี ชุดก็มีแค่นี้
ทุกคน เขาชอบเรียกว่าตัวก็เบอร์มากและถ้าเขาพูดอีกเลยก็จะ ตีพลอยนะครับ
อืมชุดนอนไหนดี
เออแนะนำชื่อตัวเองว่าไง
เอาชุดขอชุดนอนนี้นะ
พ่อไม่ไม่ได้จำช่องพวกเราอะช่องอะไร
เออทุกคนช่องอะไรนะ cat ploy C A T P L O Y cat ploy จำไว้ เขาก็ต้องนึกออกดิถ้าเขาหาช่องเราเจอแล้วเขาจะจำทำไม
ก็เผื่อแบบเจอวิดีโอเฉยๆไงเออ
อ๋อ เออเข้าใจเข้าใจอะ C A T P
อ่าช่องพี่ด้วย
L O Y ถูกแล้ว และมีช่องคนหนึ่งนะชื่อว่าช่องแคทเพชรนะคะเป็นพี่ของเราคือ C A T P E T C H ค่ะแคทเพชร
อย่าลืมไปกดด้วยนะครับกดติดตามอ่ะ
ไม่จำเป็น
ทั้งสองช่องเลย
ไม่จำเป็น
กดไลค์ด้วยคลิปนี้อ่ะฮ่า
อุ้ยอย่าไปอาบน้ำก่อนนะคะพี่ชาร์ฉันจะไปอาบน้ำเธอไม่ต้องมาตามห้องน้ำฉันนะ เธอไม่ต้องตามไปห้องที่ฉันอาบน้ำ
คอย ถ้าคอยให้พี่ใส่ชุดคริสต์มาสเมื่อกี้อีก คุณผู้ชมต้องกดไลค์โอเคไหม
เพราะอะไร
เขาบอกไม่อยากให้พี่ใส่
เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลากลางคืนมันยังไม่ถึงเวลาอาบน้ำเดี๋ยวพักก่อนใกล้กลางคืนแหละ
ก็ไป
ใกล้กลางคืนมาดูให้แสงจันทร์ส่องสว่างส่องสว่าง
นี่ไงมืดละ
ยัง
ช้าแล้วเหรอโคตรเร็วอ่ะ
กลางวันตก
ไอ้ตก
พระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคน กว่าจะหายวะ
สวัสดีค่ะ
เราก็จะอาบน้ำถูตรงถูตัวนะคะ
แล้วก็ถูส้วมด้วย
ถูตัวเสร็จแล้วเฮ้ยลืมเปลี่ยนชุดค่ะเผื่อใส่ชุดนี้อาบน้ำค่ะเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่อ่ะเออสมมติว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำสมมติว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำนะคะเราก็จะใส่ชุดนี้ค่ะแล้วก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็วางเสื้อหนีค่ะมาตรงนี้นะเป็นที่ใส่เสื้อผ้าไงเข้าใจปะแล้วก็มาอาบน้ำกัน
เกมที่ไร้สาระมาก
อันนี้เป็นที่อาบน้ำที่อาบน้ำถูตัวนะคะแต่เป็นของผู้ชายด้วยนะคะไม่ได้ใช้ของผู้ชายค่ะ วันนี้จะสระผมด้วยสักหน่อยหนึ่ง หวีไม่เอาค่ะหวีเรามีแล้ว วันนี้จะใช้เป็นของผู้หญิงสระผมนะเพราะว่ามีแค่ของผู้หญิงสระผมไม่หมดที่อาบน้ำของผู้ชาย ไม่สระผมปะเนี่ย นี่เราจะเปลี่ยนเสื้อก่อนที่เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปล่าพี่ไม่สะสมมาหนึ่ง
เรานั่ง
พี่ไม่สระผมมาหนึ่งปีแล้
แล้วเราต้องนั่งอะไรรู้ไหมทุกคนเรานั่ง
ว
อุนจิก่อนนะคะ
นางส้วมนางส้วมส้วมส้วม
นั่งส้วมเพื่อเราจะปล่อย
นางสกิบบี้ไฮเลต
อ่ะ
หา
ทุกคนดูดิ
ปัญญาอ่อน
เจ๋งนะ เนี่ยไหนน่ารักอันนี้น่ารักอ่ะ มันมีอันนึงไป ปล่อยเสร็จแล้ว ทุกคนเราปล่อยเสร็จแล้วนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง แสงปรับลงสีเลย เปิดแค่นี้ก็สว่างแล้วไหมคะของทุกคนสว่างหรือเปล่า ถ้าไม่สว่างคอมเมนต์กันได้นะคอมเมนต์ว่าของพี่ไม่สว่างเลยจบ เราก็จะมาฉีดสเปรย์ฆ่ากันยุง ไม่น่าเหมาะสเปรย์กันยุงใช่ เดี๋ยวก็แปรงสีฟันก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้เลือกแปรงสีฟันนานไปไหนเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บบุ๊บเสร็จแล้วนะแปรงฟันเสร็จแล้วครับ จึ๊บได้ละ เราจะมาร์กหน้าไหมมาร์กหน้าดีกว่า
คลิปนี้เอาแค่สิบนาทีเนาะ
ไม่เอาคลิปนี้ดิไม่เอา ไปเอาสีชมพูดีกว่ามันมองสามสามชุดเรามาเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็แบบ
ที่เขาเป็นชุดเกาหลี
เฮ้ย คือชีเลย นี่นะทุกคนเราก็จะเอาเสื้อผ้าน้ำเราจะพาพี่ไปอาบน้ำต่อกันคนนี้ไม่เกี่ยวนะผู้ชายคนนี้ไม่เกี่ยวที่เราเนี่ยที่เขาใส่ชุดผู้หญิงเลยแหละ
เขาเป็นแฟนพลอย
เขาไม่เกี่ยวคือเขาเป็นนักธุรกิจ
เขาเป็นแฟนพลอย
ไม่ใช่เขาคือนักธุรกิจ
จริงๆเหรอ
ใช่
เอาหมาพี่มาพี่จะเลี้ยงหมา
จริงๆ
ปีปั๊บปีปา
อีน้ำ
น้ำลาย
อืม
ทุกคนมีอะไรบอกเมื่อวานอะนกขี้ใส่นิ้วพลอย
มันใช่เรื่องบอกคนโป๊
<laughs> ใช่
ทุกคนเป็นหาปลาแซ่มาก
<laughs> เฮ้ยพลอยด่าคุณผู้ชมทุกคนไม่ต้องกดติดตามช่องพลอยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนเราทุกคนรู้ไหมว่าชอบไปอะ
<laughs>
หาแบบ
อ๋อพลอยบอกว่าช่องอ่ะ
เอาของแบบ ไม่ใช่คือห้องเพชรใช่ไหมอะหาของกินเยอะมาก
ช่อง ช่องหรือห้องวะ
ช่อง
เออถูกกระบาล
ช่องเป็นหาของกินเยอะมาก ไอเพชรยังบอกอ่ะ ไอเพชรจะไปไหนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เย้ทุกคนต้องกดติดตาม
จะกดติดตามช่องเพชรเหรอ
ใช่เพราะว่าเราใส่ชุดหมดแล้ว
ไหนพี่เพชรบอกว่ากดติดตามช่องน้องพลอย
แล้วก็ช่องนี้ด้วย
ไม่จำเป็นจะต้องกดติดตามช่อง
ไม่จำเป็นต้องกดติดตามช่องพลอย
นี่ค่ะนี่อีกแล้ว อ่ะทุกคนเราจะพาเพชรไปอาบน้ำกันค่ะพี่เพชรจะใส่ชุดไหนนอน เฮ้ยหยุดก่อนทุกคน
ก็ชุดเมื่อกี้ไอชุดกระบี่ปลาร้า ไอชุดกวางที่พี่ใส่ตอนนั้นอะ
ไม่ให้เอาชุดนี้
ไอชุดกวางที่พี่ใส่ตอนนั้น
ไหนชุดกวาง
ไม่รู้ว่าเอาไปเก็บทิ้งไว้แล้ว
อ๋อชุดกวางมันเป็นชุดต้นคริสต์มาสจ้ะ
ไม่ใช่ หรือ
ไม่ใช่ชุดนะน้องไปจะเลือกชุดให้พี่สุดละ เลือกชุดไหน ดูดูพี่เพชรชอบปะ
ไม่ที่อาบน้ำ
อ่ะชุดอาบน้ำชุดอาบน้ำ
ให้ผู้ชายให้แหวนพลอยใส่ไป
ไม่ใช่ ป่าเราจะไปเลือกชุดให้เพชรนะคะทุกคนเพื่อนก็ชอบบอกพี่เพชรก็เลือก
เฮ้ยกี่นาทีเนี่ยคลิปเราอะแปดนาทีเลย
เอาชุดนี้ แปดนาทีอยู่เลยแปดนาที อ่ะทุกคนพี่เพชรจะได้ใส่ชุดนี้นะคะ
พลอยมันไม่เลือกรู้ทีเนี่ยไม่ ไม่บอกให้เลิกดูไง
พี่เพชรกลายเป็นคนปะเราจะไปอาบพี่เพชรจะไปอาบน้ำทุกคนเราก็เปิดน้ำมาใส่นะคะ วันพี่เพชรต้องสระผมน้ำผมเพชรพี่เพชรต้องใช้แชมพูผู้หญิงสระผมจุ๊บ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 
ทุกคนพลอย พลอยรักนกมาก
จุ๊บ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 
พลอยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
พี่เป็นไข้หวัดใจสบาย คนเสร็จแล้วค่ะพี่อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะแล้วพี่เพชรก็สบายแบบ
พลอยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
พี่เพชรกลายเป็นคนแก่นะคะเพราะไปนั่งที่ของคนแก่ค่ะ อย่าหยุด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 พี่เพชรหยุดพี่เพชร อย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวน้องพลอยทำให้พี่ต้องเสริมสวยหวีผมหน่อย เปิดน้ำทำไมไม่ทราบ
ก็ให้ปืนน้ำไง
อุ้ยเราเปลี่ยนพี่เพชรไปแปรงฟัน
เอ้ยจะจะ จ่ายค่าประปาเดี๋ยวนี้ <laughs> จ่ายค่าประปาจ่ายค่าประปาจ่ายค่าประปา
คนนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านอย่าไปยุ่ง
กลับมาบ้านล้างตีนล้างมือกันยัง
ล้างแล้ว
แล้ว
ไปล้างตีนไปล้างตีนล้างมือไปแปรงฟันด้วย
เราล้างตีแล้ว
แต่เช้าไม่แปรงฟันเลยไปแปรงฟัน
เราจะบอกเขาไปที่ไหนดี
ว่าเห็นแม่ไหมพลอย
ที่ไหนดีเห็น
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่นู่น มันใช่ชุดนี้ พี่ไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะทุกคนพี่จะใส่ชุดนี้นะคะ
มาพลอย ครบสิบนาทีแล้ว
สิบห้าจ้ะ
ห้า
อืม นอนกันค่ะทุกคนเราถอดมาร์กหน้าไหมเราไม่ถอดค่ะเราจะนอนพร้อมกับมาร์กหน้าแล้วก็นอนพร้อมกับไม้ อย่าเขียนดิเห็นทุกคนดูดิดูดิเห็นไหมถ้าแบบเนี้ยมันเป็นปากกาให้เขียนได้ หนึ่งก็จะเป็นสี
อะไร
เป็นสีดำ
ฮะ
ต้องสีดำแบบซึบเออประมาณนี้นะคะทุกคนดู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 
ทำไม
นี่ค่ะ
อะไรนะ
อันนี้
ไปทำไม
อืม
เออ ผัวไม่อยากไปได้หรอก
<coughs> อ่าไม่ใช่นี้ค่ะ
อืม
อ้าว เขียนปื้นหน่อยหนึ่งนะคะเขียนยากมากทุกคนเดี๋ยวอันนี้นะ
ฮะ
อันนี้พลอยนะคะทุกคนอาจจำให้ไว้อันนี้นะคะ กับหน้าจอยากมากจ้ะ
อะไรนะ ไม่รู้
จบค่ะอันนี้เพชรนะคะจบนะคะจบกันนะคะคือไม่ไม่เขียนอะไรเขียนเพราะลาบเพราะมันจะมีแบบเฮ้ยคือมีให้เปิดหน้าด้วยค่ะจะบอกให้อุ้ยอย่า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 เข้าใจไหมทุกคนเห็นหน้าเราไหมแน่นอนเชื่อดิ
ก็เกลียดมาก
ไม่ได้แก่ก็เรื่องของเรา
คือนมเหลือกล่องนึงจะกินไหม
อะไรนะ
มา
นมที่ว่าเหลือกล่องนึงจะกิน
เราจะอุ๊ย
เดี๋ยวกินตอนเย็น
ลืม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 ลื่ม
เดี๋ยวตอนเย็นซื้อมาใหม ไปกินเลยไป
ลืมปิดลืมปิดลืมปิดพระจันทร์จึ๊บแล้วเรา
เดี๋ยวกินตอนกลางวัน
ไม่ตอนกลางวันเลยตอนนี้เลยมันกลางวันแล้วสี่โมงแล้วเนี่ย
จะ ให้มันกลางคืนไวๆนะคะทุกคนกลางคืนแล้วค่ะพี่เพชรกลางคืนแล้วนะ
ไปเร็ว
สิบโมงยังไม่กลางวัน
มองเลยพี่สาวมา สวยหรือเปล่า ไม่ไป โน
ๆอืม
สวยไม่ไป
จะสมัยเช้าแล้วนะคะ
ไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลย
เช้าแล้ว
ขอ
ควรออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
ไม่ เลยขอไปอนุโมทนามาเขาไปหย่อนภาษีกัน
ต้องปีหน้าต้องให้ใส่เป็นแบบดิจิตอล
ชีวิตนี้ไม่มีใครอีกต่อไปแล้ว
การศึกษา โรงเรียนก็ดิจิตอลอยู่แล้ว
กลับบ้าน บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะ
ไม่อยาก อย่าทุกคนเดี๋ยวเราต้องอัดคลิปใหม่อีกครั้งแล้ว
ของโรงเรียนดิจิตอลอยู่แล้วมันก็แบบได้เข้าโรง
เช้าแล้วต้องไปตื่นก่อน
รู้บริจาคกับโรงเรียน
ไปเพชรไม่ตื่นสักทีเนี่ย เดี๋ยว ทุกคนที่เพชรอะ
แต่แล้วก็ออกมา
เฮ้ยอย่ามากวนดิ
เฮ้ยอย่ามาเตือนนี้
เนี่ย
เนี่ยโอเคพอพอพอลงไม่ได้เดี๋ยวลืมด้วย
คนปิดหน้าก่อนนะ
ลลิลลี
เรา เราจะใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน
ทุกคนตอนนี้พอทำหน้าแบบแบบคนแก่มาก
ถ้าอยู่น้องโดนเนี่ยถ้าอยู่บ้าน
หน้าแบบผมหยิกอะเหมือนแบบ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราไม่ต้องอาบ
เหมือนแบบ
ก็โดนน้อย
น้ำอาบน้ำนะคะ
เหมือนแบบคนญี่ปุ่นไอ้ไม่ใช่ดิคนเกาหลีไอ้ไม่
น้อย ที่ที่
เป็นคนไทย
คนแบบ
ตอนอยู่
แท้เลย
คนแบบคนแบบเอาเมา
น้องโดนตอนบ้านเรา
อาบัง
บังไม่ใช่คน อาบังเลยอะหน้าเหมือนอาบังอะผมกึ้มฟูเลยอะ
พี่ไปกลายเป็นคน
โคตรฟูอะทุกคนตอนนี้พลอยแบบอาบังมาก
เป็นอัมพันธ์แล้วพี่ไปกลายเป็นคนอัมพันธ์แล้ว
พลอยกลายเป็นอาบังแล้ว
นี่ไปกลายเป็นอัมพันธ์
สิบห้าทียัง
ไปกับย่าไหมลูก
สิบห้าทีเอาไหมพี่เลยนะ
ย่าจะไปไหน
ย่าจะไปทำบุญ
ที่ไหน
ที่วัด
ที่ยังไม่ทำความสะอาด
เราจะไปเที่ยวไหนดี
ไม่เป็น
ไปเที่ยวดีกว่าเพชรไปโรงเรียนคนเดียวได้ปะ มันจะไปเที่ยวข้างนอก จะบอกว่าทุกคนพลอยไม่ตั้งพลอย ไม่อยากไปเรียนพลอยละพลอยไม่ไปเรียนพลอยจะไปเที่ยวอย่างเดียวใช่ไหมล่ะน้ำพลอยแต่งตัวไปเที่ยวละพี่เพชรจะไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยชุดโรงเรียน
เออเดี๋ยวพี่บอกลิงก์ให้เขาไปดูเลย
ลิงเกมอะไรทุกคน
จริงๆไก่
ไก่ไก่กระตา ไม่ใช่เลย ทุกคนพี่จะใส่ชุดนี้นะคะ จบนะพี่เพชรจะใส่ชุดนี้หรือชุดนี้อะ
พอเล่นเกมมิวทีไรอะโคตรกาก
ไม่อยากเล่น
คือแบบไม่ชอบอาวุธที่แบบติดโล่อะมันไม่สะดวกไง
ใช่มันไม่สะดวก
แต่สำหรับพี่โคตรสะดวกคือแบบ
สำหรับเขาก็
อืมไปเร็วๆไป
ก็เรื่องของเขานะคะทุกคน
ไปครับ
นี่พี่เพชรจะไม่พี่เพชรเอาหมาไปเที่ยวไหมเนี่ยพอจะกุญแจบ้านใส่กระเป๋า
ไม่ไปหรอก
กระเป๋าไม่จริงกระเป๋าปลอมกระเป๋าเปิดไม่ได้
กลัว ไปทางนี้ก่อนแล้วไป
กระเป๋าเปิดไม่ได้
ไปวัด
อย่าอย่าแกล้ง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 ดิฉัน
ไปวัดไอ้ก่อน เราไปก่อน เราค่อยเราค่อยไปนู่น
อืมอ๋อกระเป๋าก็ว่ากระ
พอจบคลิปได้แล้วสิบ
เราค่อยไป
อ่าอ่า
ห้านาทีแล้ว
ตากัน
แป๊บนึงค่ะทุกคนเราจะกระเป๋าเดินทางไปไหน
ตอนกลับตอนกลับไปเดี๋ยวซื้อของ
ไปโรงเรียน
ลงตู้เย็น
ไม่ใช่เราไม่ได้ไปโรงเรียนเราจะไปข้างนอกเอากระเป๋านักเรียนไป
ถ้าไปใต้กันก่อนมันก็ซื้อของ
ไปร้องเรียนตำรวจ